หุงข้าวหม้อสวยๆของเราเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เข้าหมวดปกติทำงานเหมือนเดิมค่ะ แต่วันนี้เรายังไม่มีบุฟเฟ่นะคะ มือนี้สิมาเซิร์ฟเซิร์ฟซอยน้องหนูทำงานกันดูสักหน่อยว่าเราจะไหวหรือเราจะได้กลับบ้านนะคะ ตอนนี้ เราเปิดร้านมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เข่ามดไปหม้อหนึ่งเราก็ได้หุงเพิ่มมาอีกหนึ่งหม้อแล้วค่ะ ตอนนี้เด็กๆกำลังพักนั่งกินข้าวอยู่นะคะ แอนกับสิมารับหน้าที่ต่อกับการรับลูกค้าของเราต่อค่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะทำงานยาวสักเท่าไหร่นะคะ หรืออาจจะทำแล้วก็แอบไปนอนพักก็ยังไม่รู้ค่ะ แต่ตอนนี้ยังไหวอยู่นะคะ เรามาเซิร์ฟเซิร์ฟดูว่าวันนี้เราจะเป็นยังไง ถ้าดีไม่เหนื่อยมากพรุ่งนี้เฮากะลุยเง่าเลยทั้งอาทิตย์นะคะ แต่วันนี้น้องให้โอกาสว่ายังนอนได้นะคะ ยังพักผ่อนได้ ถ้ารู้สึกเมื่อยก็สิเข้าห้องไปนอนสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็ดีกว่าอยู่บ้านค่ะเฮาได้เฮ็ดงานเฮาได้ย่างเฮาได้มาเบิ่งกับบรรยากาศร้านของเฮาที่เราคิดถึงที่เราหยุดมาตั้งหลายวันนะคะเพื่อนๆมีความรู้สึกว่า กระปี้กระเป๋าสดชื่นดีค่ะ กับการเริ่มทำงานวันแรกของเราเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงค่ะ ลุยกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว แขกกำลังจะสิเขามาค่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะคะ ฝั่งนู้นค่ะ แต่ยังไม่มีบุฟเฟ่นะคะ วันนี้เราจะเป็นการขายแล้วก็บริการลูกค้าธรรมดาธรรมดาในการโทรมาสั่งแล้วก็ห่อกลับบ้านค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าของเราจะโทรมาสั่งนะคะ แล้วก็มารับ เดี๋ยวเรามาลุยงานกันนะคะเพื่อนๆค่ะ คอเส้นค่ะคอเส้น ผัดเส้นน้ำมันหอยค่ะ ยังจำน้องได้ไหมคะ ห่างหายกันไปนานค่ะ น้องสาวของเรานางเอกนั่นเองนะคะ อันนี้คือ ผัดเส้นน้ำมันหอยเนื้อค่ะ มองเห็นไหมคะ บวกผักบรอกโคลีนะคะ สั่งผักเยอะนะคะกล่องนี้ อันนี้คือคู่จิ้นของเรานั่นเองนะคะ ยังจำได้ไหม ฮ้อนหลายค่ะเพื่อนๆคะ เป็นจังไหนคะ เมืองไทยฮ้อนบ่ค่ะช่วงนี้ ตอนนี้สวีเดนเริ่มจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆคะ ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเด้อ Varsågod.
God tackar. Det blir hej då.
Ja, tack, tack, hej då.
เหนื่อยกันมาอีกยกนึงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะแอนก็จะขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะวันนี้ทำงานได้ กะโอเคอยู่ค่ะ ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีแรงขึ้นมาเยอะแต่ก็จะไปพักผ่อนสักหน่อยเตรียมตัวบุกงานพรุ่งนี้ทั้งอาทิตย์เลยนะคะสำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆคะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปในสาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ